สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทย พี่น้องคนไทยทุกคนนะคะ แล้วก็เด็กม้งที่ไม่รู้จักภาษาม้งแล้วนะคะ มาเรียนภาษาม้งได้นะคะมีพี่น้องคนไทยบางส่วนอยากจะรู้จักภาษาม้งค่ะ ก็เลยมาวันนี้จะมาแบ่งปัน ความรู้เกี่ยวกับภาษาม้งในเวอร์ชั่นพูดภาษาไทยสอนภาษาม้งนะคะ อ้าวนี่ก็คือพยัญชนะภาษาม้งนะคะ พยัญชนะภาษาม้งก็จะมีห้าสิบหกตัว มีห้าสิบหกตัว มีตัวเดียวตัวคู่นะคะ แล้วก็มีสามตัวสี่ตัว เป็นรวมเป็นห้าสิบหกตัวนะคะ ก่อนที่เราจะมาท่องพยัญชนะเราต้องไปรู้จัก ภาพรู้จักสิ่งของในรูปภาพก่อนนะคะ ว่าภาษาม้งเขาเรียกอะไรก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาท่องพยัญชนะนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่หนึ่ง ควายนะคะ ควาย ภาษาม้งเขาเรียกว่าตึภาพที่สองค่ะ ที่ตั้งหม้อสามขานะคะ ภาษาม้งเขาเรียกว่าลูกกอ ภาพที่สามดอกไม้นะคะ ดอกไม้ ภาษาม้งเขาเรียกว่าป้า ภาพที่สี่นะคะกำไรคอ กำไรคอ ภาษาม้งเขาเรียกว่าเสา ภาพที่ห้าเฟิร์นนะคะ เฟิร์น ภาษาม้งเขาเรียกว่าชัว ภาพที่หกลิง ภาษาม้งเขาเรียกว่า เลี้ย ภาพที่เจ็ดนกนะคะ นก ภาษาม้งเขาเรียกว่าน่อง ภาพที่แปดดื่มนะคะ ภาษาม้งเขาเรียกว่าเฮา ภาพที่เก้าแมวนะคะ แมวภาษาม้งเขาเรียกว่าหมี ภาพที่สิบนะคะ สุนัขสุนัขภาษาม้งเขาเรียกว่าเดนะภาพที่สิบเอ็ดนะคะกบนะคะ กบกบภาษาม้งเขาเรียกว่ากา ภาพที่สิบสองเหนะคะ เห ภาษาม้งเขาเรียกว่าวา ภาพที่สิบสามนะคะ มีดนะคะ มีดภาษาม้งเขาเรียกว่าเตียนะคะ เตีย ภาพที่สิบสี่นะคะหินนะคะ หิน ภาษาม้งเขาเรียกว่าเจ ภาพที่สิบห้า ฟินนะคะ ฟิน ภาษาม้งเขาเรียกว่าเย้ง ภาพที่สิบหกนะครกกระเดือกนะคะ ครกกระเดือก ภาษาม้งเขาเรียกว่าจอ ภาพที่สิบเจ็ดนะคะภาพที่สิบเจ็ด ขวดนะคะ ขวดภาษาม้งเขาเรียกว่าฟื้อนะคะ ฟื้อ อ้าวหลังจากที่รู้จักสิ่งของในรูปภาพเสร็จแล้วนะคะเราก็ไปท่องพยัญชนะด้วยกันนะคะ ตัวข้างบนก็คือตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ตัวข้างล่างก็คือตัวพิมพ์เล็กนะคะ อันนี้เขาก็ดัดแปลงมาจากภาษาอังกฤษนะคะ ตัวข้างบนก็คือตัวพิมพ์ใหญ่ ส่วนมากเขาจะใช้ตัวพิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็เอาตัวพิมพ์ใหญ่ให้ดู เผื่อเขาไปเจอตัวพิมพ์ใหญ่จะได้อ่านอ่านเป็นนะคะ อ้าวรู้จักสิ่งของในรูปภาพเสร็จแล้วเราก็มาท่อง พยัญชนะภาษาม้งไปด้วยกันนะคะ อ้าวเริ่มจากภาพที่หนึ่งหรือหรือตัวที่หนึ่งนะคะอ้าวท่องไปด้วยกันนะคะ ตอตึ กอกอปอป้า ซอเสาชอชัวลอเลีย นอนงฮอเฮา มอหมี ดอเด กอกา วอวา จอเตีย รอเร ยอยิง จอจอ ฟอฟือ อ่านี่ก็คือพยัญชนะ ภาษามงตัวเดี่ยวนะคะตัวเดี่ยวก็มีสิบเจ็ดตัวนี่ก็คือ อี พี หนึ่งนะคะ อี พี หนึ่งอ่า ต่อไปนะคะไปดูกันที่ อี พี สองกันนะคะ อี พี สองก็เป็นพยัญชนะมงสองตัวนะคะค่ะ อี พี นี่นี่คือ อี พี หนึ่งนะคะต่อไปไปดูพยัญชนะสองตัวที่ อี พี สองกันนะคะ